คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอดีไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
โลฮาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มีคาดการณ์นะครับ เป็นคาดการณ์ สิบเอ็ด นักเตะบอลทองที่จะอัพขึ้นไปเป็นบอลดำในภาค PES สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ PES สองพันยี่สิบเอ็ด Season Update นะครับอ่าถามว่าอาจจะมาจริงๆ หรืออาจจะไม่มานะครับ ก็เป็นการคาดการณ์ดีกว่าสำหรับผมนะ เพราะว่าเป็นของเพจต่างประเทศอ่าซากิ PES Official นะครับตัวแรกครับมาคารัตฟอร์ดก็ฟอร์มถือว่าดี เอาเป็นบอลดำไม่น่าเกลียดอะตัวเนี้ยบอกเลย ฟอร์มดีแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมสูงนะครับตัวนี้อ่าไม่น่าเกลียดถ้าขึ้นเป็นบอลดำครับตัวนี้ ตัวต่อมาเป็นโจโกเมสครับ ตัวนี้ผมว่ามันก็อืมเป็นกองหลังของตัวหลักของลิเวอร์พูลนะ มันก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นบอลดำอยู่นะ แต่ถามว่าขึ้นเป็นบอลดำแล้วน่าเกลียดไหม มันไม่น่าเกลียดนะตัวนี้ เออ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ตัวมาเป็นเดียโก้คาร์ลอส ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นการเล่นตัวจริงของเขานะ ก็เอาเป็นน่าจะได้นะ เพราะ stat เดิมจาก PES สองพันยี่สิบ คือ แปดสิบสาม ขึ้นมา แปดสิบห้า ก็นั่นแหละได้อยู่เฮนโดครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าขึ้นน่าจะไกลกว่านี้ด้วย อาจจะเป็นสัก แปดสิบแปด หรือ แปดสิบเจ็ด เลย เพราะว่าเป็นกำไรกำลังหลักของลิเวอร์พูลเลยในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มีโอกาสขึ้นเยอะนะครับ อืม อีซิกตัวนี้นี่มีโอกาสขึ้นเพราะว่าฟอร์มใน ยู ซี แอล ดีมากครับ ยูโร ยูโรห้าอะไรนะ เออ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก <laughs> ก็มีโอกาสขึ้นไป แปดสิบหก สูง หรือไม่ แปดสิบหก ก็น่าจะ แปดสิบห้า ต้องมีอ่ะ เออ บอกเลยตัวนี้ดีครับ ทาดิกเนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นนะ เพราะเรื่องของความสนใจนะนักเตะคนนี้เยอะ น่าจะเล่นเก่ง อ่า แมนยูยังมีข่าวด้วยครับ ทาดิกตัวนี้ อ่า ถือว่าน่าจะมีโอกาสขึ้น แปดสิบหก ได้อยู่ปาเต้นี่แหละ อันนี้ผมว่าขึ้นแน่นอน อาจจะสัก แปดสิบหก ถึงถึง แปดสิบเจ็ด เลยล่ะ เพราะว่ามีข่าวกับอาร์เซนอลด้วย แล้วก็เห็นฟอร์มจริงๆนี่เล่นดีด้วยนะ อ่า ตัวนี้กำลังหลักของแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับ ปาเต้ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นฟอร์มมาดิ ถือแผงขึ้น แปดสิบหก เลยนะ แต่ตัวเดิมมัน แปดสิบสี่ ก็น่าจะเก่งอยู่แล้วอ่ะ เออ ถึงขึ้นมาเป็นบอลทอง แปดสิบสี่ ได้ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะขึ้นได้นะครับ แปดสิบหก ตัวนี้ ไม่เคยเห็นฟอร์ม <laughs> ตัวเนี้ยขึ้นได้แน่นอนครับ เซฟดีมาก เล่นดีมากเลยปาติซิโอ ก็ต้องบอกเลยว่า อืม ไม่พลาดตัวนี้ ไม่น่าเกลียดดีเลยล่ะ เออ ซานโชครับ อัพจาก แปดสิบสาม ขึ้นมา แปดสิบหก แล้วมันจะพลังตันเท่าไหร่วะเนี่ย อืม พลังตันมันต้องเวอร์มากแน่นอนเลย <laughs> ก็ขึ้นนะ ขึ้นแน่นอน แน่นอน ตัวนี้เก่งมาก ฟอร์มดีทะลุเลยจริงๆ ฟอร์มดีเกินบอลทองมาไกลแล้วนะครับ น่าจะอัพตั้งนานแล้ว แล้วก็ถามว่าน่าจะไปประมาณเท่าไหร่ก็น่าจะไปประมาณ แปดสิบเจ็ด ได้เลย ตัวนี้ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ได้เลย เก่งจริง เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ตัวนี้ขึ้นมาบอลดำไหม ผมว่า อืม มันก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะ อาจจะสักบอลทอง แปดสิบสี่ เนี่ย อาจจะได้อยู่ เพราะว่ามันเพิ่งเปี้ยงแค่ปีเดียวแล้วมันเปี้ยงแบบ ไม่ได้เปี้ยงมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันก็เปี้ยงอ่ะ เออ อาจจะ แปดสิบห้า หรือไม่ก็บอลทอง แปดสิบสี่ ผมว่าตัวนี้ฮาแลนด์ แต่ก็ไม่ใช่เล่นไม่ดีนะ เล่นดีมาก ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับ บอลดำนะ เออ ไม่การันตีดีกว่านะครับ เดี๋ยวผิด <laughs> ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง